สวัสดีค่ะทุกคน จินนี่อยู่อิตาลีค่ะ Ciao a tutti, sono in Italia. และนี่คือ Duomo ค่ะ Questo è il Duomo di Milano สถานที่สำคัญที่บอกว่าที่นี่แหละคือมิลานโน
สถาน
È uno dei monumenti più importanti di Milano. มาเดินเล่นชิลๆในตัวเมืองมิลานโนค่ะกิจกรรมสุดคลาสสิกของชาวอิตาเลียนก็คือการเดินเล่น
เพราะว่า
fare una passeggiata วันนี้ก็เดินกันไปเรื่อยๆ แบบไม่ได้วางแผนนะคะ แต่แล้วก็มาเจอที่นี่ค่ะ Abbiamo trovato un ristorante thailandese.
Che sorpresa!
เซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ
Sto mangiando หมูสะเต๊ะ
เดินเล่นวนๆเพลินๆไปอยู่ดีๆสามีก็พามาเจอร้านอาหารไทยค่ะใจกลางเมืองมิลานแต่ที่สำคัญที่ว่าเซอร์ไพรส์ก็คือร้านเขาเปิดเป็นแบบบาร์
โอเค ส้มต มีส้มตำด้วยค่ะ น้องอยากกินเหรอคะ เวสจ้า
ที่เราจะสั่งกินอาหารไทยแบบบ้านๆของเราได้โดยไม่ต้องรอมื้อกลางวัน il pranzo หรือมื้อเย็น la cena
Non solo Carlotta, papaya.
คือตอนที่จินนี่ได้กินส้มตำจานเนี้ยก็คือเป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเลยนะคะ เป็นช่วงเวลา aperitivo แล้วที่เห็นเนี่ยจานส้มตำไม่เล็กเลยเนาะ È una porzione giusta คือจานกำลังพอดีมากเลยค่ะสำหรับหนึ่งคน Questa ส้มตำ era buonissima.